ฝากคิดถึงแม่แตงด้วยนะครับได้ยินอยู่นะครับอยู่นี่แหละ แม่รักสองคนเลยครับติดตามตลอด รอดูอาไอนะครับเดี๋ยวถ้าจังสัน บอสทำมาถูกทางแล้วจากการให้น้องเขาช่วยเหลือตัวเองจะทำให้ น้องเก่ง ครับ ไปจดทะเบียนเป็นลูกบุญธรรมเลยจ้ะพ่อครับรักคือรักแหละครับ <coughs> ตรงว่าในคิดหอปานนั้นอยู่ครับ คือ อยากให้มันเป็นช่วงเวลาของธรรมชาติแล้วก็ความสุข ครับ เพราะว่าการจดเป็นลูกบุญธรรมนกคิดว่ามันวันไหนก็ได้ตอนไหนก็ทำได้ นะครับแต่ตอนนี้ขอแบบอยู่แบบนี้ไปก่อน อีหลาหน่อย ไปกินข้าวน้ำยาสงสัยเพิ่นนอนน้ำยาอยู่พุ่นล่ะครับ เพราะว่ามันถือแอร์ว่าได้ ถ้าเฮียนี่ถือแอร์ว่าได้เลยพากันแพ้แอร์กัน เรื่อยๆไปหนาจ้านอนนอนว่าซั่น พี่น้องคือกันนั่นล่ะ ถ้ามือนึงนกต้องมีลูกอีหลีหรือว่า มีลูกจัก10คนนกก็สิสอนลูกนกทั้ง10คนเลยว่า คือจังสอนน้องอายล่ะครับ บางสิ่งบางอย่าง ต้องให้เขาทำเอง เขาเป็นศิลปินเขามีคนรักเยอะก็อย่าไปเปลี่ยนพฤติกรรมเขาด้วยการ คำพูดสปอย เขาต้องให้เขา เรียนรู้ จับบ่าย ฝึกฝน ไม่ใช่ น่ารักอย่างเดียวแต่ทำอะไรไม่เป็นเลย เฮ็ดแนวกินบ่เป็นเลย ง่ายมากเขาสิเอาตัวรอดแบบใด กินยากอยู่ยากอันนี้ก็บ่กินอันนั้นก็บ่กินเรื่องมาก นะไปงานข้างนอกเจ้าภาพมีแนวกินมาให้กินบ่ได้ต้องอันนี้เท่านั้นต้องอันนั้นเท่านี้ ใช้ชีวิตลำบาก ครับใช้ชีวิตลำบากเราก็จะเป็นศิลปินที่เรื่องมาก เรื่องเยอะ อันใดก็ บ่อยากอันใดก็บ่เอาอันใดก็ยากอันนี้ก็นั่นก็นี่นะครับนกว่าอยากให้ลูกนกเป็นแบบนั้น ว่าอยากให้ลูกให้หลานเจ้าของเป็นนิสัยแบบนั้น เราอยากให้เขาอยู่เป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายนอนกลางดินกินกลางทรายอยู่แบบใดก็อยู่ได้ง่ายๆเข้ากับคนได้ง่ายๆนะครับ <laughs> โอ้ย 10ได้ติคุณพ่อ <laughs> บ่มีวาสนาได้มีลูกดอกน้องเบิ่งแล้วลักษณะน้องนี่ ตอนนี้ก็ลูกดกแล้วล่ะ200ชีวิตนี่ก็ซ้ำลูกกับพี่น้องเอ้ยหาเลี้ยงเขา หาแม่คลอด เอ้ย ก็คิดอยู่คิดแล้วก็ได้เลยเห็นบ่ ว่ากับแม่หอย บอลนกพูดถูกใช่ครับเพราะว่า ชีวิตศิลปิน ดังๆอ่ะบางคนเขาก็อยู่ง่ายๆเรียบๆนะครับ ถ้าเฮาเรื่องมากเฮาเยอะเฮาสิเป็นศิลปินบ่ได้โดน เป็นศิลปินที่ไม่ได้นานนะครับ บ่ไปแล้วงานผู้นี้ เราเฮ็ดตั้งแต่หมูมาให้หนูกิน <laughs> บ่ไปแล้วงานผู้นี้เจ้าภาพวีนเจ้าภาพว่านั่นว่านี่จังสั่นจังซี่อันนั่นอันนี้นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนกยานเขาบ่แข็งแรงครับหมอนั้น เราอยากให้เขาเป็นคนที่ อยู่ง่ายกินง่ายไปง่ายมาง่าย บ่เรื่องมากใจเย็น รับฟัง ใจเย็นรับฟังคนอื่นด้วย สินะครับ อยากเห็นแฟนน้องนกแล้วว่าซั่น อย่าว่าวาสนาผู้ใดเนาะแต่ว่าเวรกรรมผู้ใดเนาะ ชอบความคิดบอด ก็เป็นความ คิดและการปลูกฝังของพ่อไทยแล้วก็แม่หอยครับ ต้องยองเพิ่นเป็น นกว่าเพิ่น เป็นพ่อเป็นแม่ที่ เป็นเทวดานางฟ้าที่แบบว่า สอนลูก จังใดจังสอนแต่ว่านกคิดดิตะกี้ว่าแม่นอยู่บ่วะพ่อกับแม่คือสอนจังซี่ เพิ่นสิให้นก เพิ่นไปยิงหนูยิงนกมาเพิ่นสิให้นกเอาไปส่งป้าเอาไปส่งลุง เพิ่นเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แรงเพิ่นได้มาหลายๆเพิ่นสิเก็บไว้แต่กินแค่ อิ่มมื้อนี้กับมื้ออื่นนอกนั้นเพิ่นสิให้นกเอาไปแบ่งพี่แบ่งน้อง แล้วเราจะรู้สึกว่าเรามีความสุขทุกครั้งที่ ได้เอาของไปให้พี่ให้น้องเรา เราเห็นรอยยิ้มเขาตอนเขารับอย่างเงี้ยเขาสิรู้สึกดีซึ่งนกปลูกฝังมาแต่น้อยเลยครับ แล้วก็บ่ให้หวงนกกิน บ่ให้หวงนกกินกับไผ ผู้ใดอยากกินขอเขาไปก็เขากินก็เอาไป เพราะว่าคนเฮาเนี่ยครับเพราะอาหารมันสิกินได้ซ้ำใดกันแม่นบ่ครับพี่น้องเอาของ เอาเนื้ออยู่เนื้อกินมาให้นี่ กองคอพี่หัวหน้าก็สิเอาไว้ในทั้งรถแกมันบูดทิ่มติจังซี่บ่มีมีแต่แม่แตงก็เอาไปให้คนหมดแม่หอยก็เอาไปแบ่งน้องๆกินนำ นะครับ เป็นพ่อแม่เป็นคนประเภทนี้ของนกนะ แล้วก็ สอนบ่ให้นกเรื่องมาก อย่ากินยาก ถ้าเทียโลกใบนี้มันมีซ้ำนี่ก็ต้องได้กิน อย่าคิดว่า ต้องกินอันนี้อันนี้อันนี้เท่านั้นจังซี่นะครับ นกก็เลยกินเบิดเลยกินหนู กินงูกินเขียดกินกบ กินทุกอย่างที่เป็นสัตว์ป่าที่แบบว่า พ่อเจ้าของเคยหามาสู่กิน ก็เลยเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายครับ ปลาแดกแห้งมาก พ่อจ๋าสิได้นอนบ่ว่าซั่น นกบ่ง่วงเด้เดี๋ยวนี้ก็นกสิไล่นี่ก็นกสิเว้ากับพี่น้องต่อไปเรื่อยๆ มื้อคืนได้เบิ่งอยู่เด้อม่วนบ่ครับ มีแต่คนว่า ม่วนพะนะเพิ่นว่า อยากจ้างอีกว่าซั่นโอ้ดีใจเด้อพี่น้องดีใจครับ feedback ปีนี้ถือว่า ดีกว่าทุกๆปีที่นกทำวงมา ด้วยการเหตุการณ์บ้านมาก่อนแหละครับความตั้งใจของนกพร้อม สอนว่าไอตอนครับ ว่าแต่พี่น้องอย่านะเด้อครับ บางอย่างที่นกเฮ็ดหรือว่า ให้เขาสิ ญาติพี่น้องแบบว่ามาเม่นอันนั้นอันนี้เราเห็นให้เขาสปอยเขามากเกินไป มันคือหัวเราเว้นตาที่ <laughs> มันก็เป็นศีรษะการแสดงครับมันยังบ่จำเจเนาะแม่ มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าพี่น้องฟังครับ นก ไปเรียนเฮ็ดเค้กเบเกอรี่นะครับเป็นเค้ก เฮ็ดเค้กก็เปลี่ยนเด้ บ่ธรรมดาเด้นี่ เฮ็ดเค้กเบเกอรี่ครับ คือตอนนั้นนกทำงาน